สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้มีโอกาส ประดิษฐ์สัญลักษณ์ของวันคริสต์มาสแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำเกมให้เด็กๆเล่นกันนะคะ ชื่อเกมคือเส้นทางนักปราชญ์ค่ะ ถ้าเราพร้อมเราไปทำด้วยกันค่ะปริ้นรูปภาพแผ่นดินเล่นนักปราชญ์ กระดาษแข็ง เอ สี่ หนึ่งแผ่นและกระดาษแข็งครึ่ง เอ สี่ หนึ่งแผ่น ไม้แท่งกลมหรือตะเกียบ กาวเล็กกรรไกร แม่เหล็กหนึ่งคู่นำปริ้นกระดาษเส้นทางของนักปราชญ์มาด้วยนะคะ แค่นี้นะคะ แล้วเตรียมกระดาษแข็งขนาด เอ สี่ สีอะไรก็ได้ แล้วก็ทากาวให้ทั่วกระดาษแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วติดกระดาษถังสองแผ่นเข้าด้วยกันติดไว้ที่นี่แบบนี้ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เก็บกระดาษไว้ก่อนนะคะ แล้วต่อไปทำเสร็จแล้วนะคะแบบนี้ ต่อไปนะคะเราจะปริ้นนักปราชญ์จากนั้นตัดออกมาใช้กรรไกรนะคะ ตัดเต็มตามเส้น แล้วก็นำไปติดที่กระดาษแข็ง จากนั้นติดกับที่กระดาษแข็ง จากนั้นตัดตามรูปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะตัดเส้น ประมาณจะนาราดาจะตัด ตัดเส้นแนวนอนสิบเซนแนวตั้งประมาณสามเซนนะคะ แล้วนำไปติดกับกระดาษรูปนักปราชญ์ที่เตรียมไว้ นาราดาจะใช้กาวปูนร้อนแต่ใช้ เทปกาวสองหน้าก็ได้นะคะ แล้วจะนำแม่เหล็กอีก จะติด กับกระดาษรูป นักปราชญ์ที่นี่ ใช้เทปสองหน้าก็ได้ แต่นาราดาจะใช้กาวปูนร้อนนะคะ ติดตรงนี้นะคะ แล้วเรายังมีอีกอันหนึ่งนำแม่เหล็ก อีกอันหนึ่งจะติดกับไม้ไอศครีม แท่งหนึ่งนะคะ ติดตรงนี้ ใช้แบบนี้ โอเค เสร็จแล้ว โอเคแล้วก็เราคงเล่นนี้เล่นได้สนุกสนาน วิธีการเล่นคือนำรูปนักปราชญ์วางไว้บนเส้นทางนักปราชญ์แล้วก็นำการแม่เหล็กสอดใต้กระดาษ แต่บังคับทิศทางเพื่อไป หาพระกุมารเยซูนะคะ สวัสดีค่ะ
อยากจะเชิญชวนครูผู้สอนและผู้เรียนในชั้นเรียนคริสตศึกษาในทุกคริสตจักร ส่งผลงานการทำชิ้นงานมาในเพจ Facebook พิมพ์ช่องค้นหาชื่อ หน่วยงานคริสตศึกษาและบรรณศาสตร์สภาคริสตจักรในประเทศไทย ผลงานของคริสตจักรใดถูกใจทีมงาน เรามีของขวัญให้กับท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับ